สวัสดีครับ วันนี้ผมนายสุวรรณ นินเปียนครับเลขชั้นม.6/5 เลขที่ 9 ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ การใช้ถุงพลาสติกนะครับ เราสามารถนำกลับมารีไซเคิลหรือใช้ใหม่ได้ โดยการแบบว่าใส่ของมาแล้วและนำกลับมาเก็บเพื่อจะใช้ต่อได้นะครับ นี่นะครับ การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อลดภาวะโลกร้อน และลดการใช้ถุงพลาสติกที่มากในตอนนี้นะครับ ลดภาวะโลกร้อนได้นะครับ และเวลาเรากินเหลือนะครับ เราสามารถนำมาเทรดต้นไม้เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้นะแล้วเราก็นำขวดเก็บไว้เพื่อไปรีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ และผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ